เปิดศักราชใหม่กับเวลาใหม่ สังเวียนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้ เวลา หกโมงเย็น พบกับศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament ถึงเวลาหาแชมป์ครั้งใหม่ ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ การดวลแบบแพ้คัดออกของ สี่ ยอดมวยแกร่งจากทั่วโลก ไชญชาญ เพชร ปตอ สายโคตรเซียน จอมเตะหนักจากนนทบุรี เฮนรี่ ลี อินซีกำปั้นดุจากสหรัฐอเมริกา สมวิชัย ขุนศอกขมังเวทจากกัมพูชา รามาซาน อาลิคานอฟ หมีขาวสายโหดจากรัสเซีย ร่วมด้วยขุนเข่าวัวชน แสงเทียนเอกเมืองนนท์แชมป์มวยรอบช่อง แปด พบตูน เอียนเล็ก แชมป์พันดุจากกัมพูชา เด่นพนมพลาน ยี่สิบหก มวยแกร่งจากโคราชปะทะเปอร์เซียกำปั้นดุเรซ่าอมัดเนซาจากอิหร่าน พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นระทึกทุกวินาที ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์วันเสาร์นี้ทางช่อง แปด หกโมงเย็นเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ